สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าแบตเตอรี่มือถือที่ชอบหมดในเวลางานบ่อยๆ วันนี้เรามีวิธีประหยัดแบตเตอรี่มาฝากกันค่ะ อย่างแรก ปิดการเชื่อมต่อที่ไม่จำเป็นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth GPS Wi-Fi หรือ 3G เพราะว่าการใช้งานเหล่านี้กินแบตเตอรี่มากค่ะ ถ้าไม่จำเป็นต้องติดต่องาน ก็ปิดแอปพลิเคชันการเตือน หรือว่าอีเมลต่างๆ ไปก่อนจะดีกว่าค่ะ ปรับความสว่างหน้าจอให้สว่างพอเหมาะ หลีกเลี่ยงการใช้วอลเปเปอร์ที่เคลื่อนไหวมากเกินไป และหากต้องเข้าเว็บไซต์ต่างๆในโทรศัพท์ ควรที่จะเข้าเว็บไซต์ที่มีหน้าเว็บเพจสำหรับโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าไม่ต้องรอโหลดหน้าเว็บนานจนเกินไปทำให้เปลืองแบตเตอรี่ได้ค่ะ และถ้าเป็นไปได้ อย่าวางโทรศัพท์ไว้ในที่ที่โดนแสงอาทิตย์ ไว้ใกล้ชิดกับตัวเรา หรือว่าที่ที่มีอุณหภูมิต่ำเกินไป เพราะอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมเหล่านี้ จะทำให้แบตเตอรี่ทำงานหนักขึ้นค่ะ ง่ายๆแค่นี้ คุณก็จะใช้โทรศัพท์มือถือได้ทั้งวัน โดยไม่ต้องคอยชาร์จกันบ่อยๆอีกแล้วล่ะค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วง Click Showcase ค่ะ ช่วงที่จะพาคุณไปพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับ IT นะคะ หลายๆคนนะคะก็คงจะเคยได้ยินเคยเห็น หรือว่ากำลังใช้งานเจ้าโทรศัพท์ที่เรียกว่าสมาร์ทโฟนอยู่นะคะ แต่ว่าจะมีใครรู้บ้างไหมคะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยจริงๆแล้วแตกต่างจากโทรศัพท์ทั่วไปยังไง วันนี้ค่ะโบวี่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวความเป็นมาของสมาร์ทโฟนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ สมาร์ทโฟนแปลตามตัวได้ว่า โทรศัพท์อัจฉริยะ หรือเรียกง่ายๆว่า ฉลาดนั่นเองค่ะ สาเหตุที่บอกว่าฉลาดเป็นเพราะว่านอกจากสมาร์ทโฟนจะใช้คุยโทรศัพท์ และการใช้งานทั่วไปแล้ว สมาร์ทโฟนยังรองรับระบบปฏิบัติการ หรือที่เราได้ยินหลายๆ คนเรียกว่า OS หรือ Operating System ที่ทำให้เราสามารถใช้งานต่างๆ ได้มากกว่า เช่น สามารถรับส่งอีเมลได้ จัดทำตารางนัดหมาย เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และยังสามารถทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน หรือที่เรียกว่า multitasking อีกด้วย จุดเด่นของสมาร์ทโฟนอีกอย่าง คือความสามารถในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะทำให้ขีดความสามารถของสมาร์ทโฟนนั้น เพิ่มขึ้นจากโทรศัพท์ทั่วไปอย่างมากมาย อาทิเช่น เล่นดนตรี เล่นเกม จับโกหก สแกนบาร์โค้ด บอกสถานที่ จดสถิติการออกกำลังกาย หรืออ่านหนังสือเป็นต้นค่ะ ส่วนสาเหตุของความฉลาดนั้นก็มาจากชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ภายในและภายนอก เช่น ชิปประมวลผล หน่วยความจำ และคุณภาพของหน้าจอของสมาร์ทโฟนนั่นเอง ซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้เองที่ทำให้สมาร์ทโฟนมีขีดความสามารถในการประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว และมีการใช้งานที่ดูเท่กว่าโทรศัพท์มือถือทั่วไปนั่นเองค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าสมาร์ทโฟนรุ่นแรกหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีวิวัฒนาการความเป็นมายังไงนะคะ ถ้ายังไม่ทราบเนี่ยต้องตามไปชมสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ สมาร์ทโฟนตัวแรกของโลกนั้นมีชื่อว่า Simon ซึ่งได้รับการออกแบบจากบริษัท IBM เปิดตัวที่งาน Comdex ในฐานะผลิตภัณฑ์คอนเซปต์และเริ่มวางขายเมื่อปี 1993 ขายเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา โทรศัพท์ตัวนี้เป็นโทรศัพท์ตัวแรกที่ใช้ทัชสกรีน สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ จดบันทึก ส่งแฟกซ์ เครื่องคิดเลข บันทึกเบอร์โทรศัพท์ โอ้โห เก่าจริงๆเลยนะคะสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นเดอะเนี่ย ยังไงเราก็ได้ทราบข้อมูลเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะโบวี่ก็มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการที่จะใช้สมาร์ทโฟนอย่างไรให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันมาฝากกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วิธีแรก เวลาไปข้างนอกแล้วจอดรถ เช่น ห้างหรือสนามบิน เราก็แค่ถ่ายรูปที่จอดรถไว้ แค่นี้ก็ไม่ลืมแล้วว่าจอดรถไว้ที่ไหน ต่อมาเวลาไปข้างนอก หรือห้างสรรพสินค้า แล้วเกิดหิวขึ้นมาแต่นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรดี เราก็สามารถลอง search หาร้านเด็ดๆบริเวณที่เราอยู่ได้ค่ะ 3. ใช้เช็คราคาก่อนซื้อของ เวลาเราไปช้อปปิ้งสินค้าชิ้นหนึ่งเราก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนถ่ายรูปป้ายราคา บวกรหัสบาร์โค้ดเก็บไว้ได้ แล้วนำไปเปรียบเทียบกับร้านอื่น แค่นี้ก็มั่นใจได้แล้วล่ะค่ะว่าเราจะไม่ซื้อของที่ขายแพงเกินไป 4. หลังจากประชุมกันไป บางคนอาจจะจดบันทึก แต่เราก็สามารถถ่ายรูปเพื่อบันทึกเอาไว้ดูได้ หรือกรณีที่เราเป็นนักศึกษา แล้วขาดเรียนหรือจดบันทึกไม่ทัน เราก็สามารถขอยืมจากเพื่อนมาถ่ายภาพ เพื่อเอากลับไปทบทวนที่บ้านได้ค่ะ 5. โพสต์ขึ้นบล็อก เช่นไปกินอาหารอะไรอร่อย เที่ยวที่ไหนสนุก เราก็สามารถจดบันทึกในบล็อกทำให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สนุกไปอีกแบบ สุดท้ายจะซื้อเสื้อผ้าสักตัวแต่เลือกไม่ถูกว่าจะเอาอันไหนดี เพียงถ่ายรูปและโพสต์ถามความคิดเห็นเพื่อนตาม Facebook แค่นี้ก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวแล้วก็เทคนิคดีๆเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนที่โบวี่นำมาฝากค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะที่ทราบเทคนิคอื่นๆที่เจ๋งๆ แล้วก็อยากจะมาแชร์กันเนี่ยก็ส่งกันมาได้นะคะ ตามอีเมลที่ขึ้นข้างล่างนี้ค่ะสำหรับช่วงหน้าเป็นช่วง Click Fun ค่ะโบวี่จะพาไปพบกับ2หนุ่มหน้าทะเล้นจะเป็นใครต้องรอติดตามชมค่ะ
ถ้าเทคโนโลยีหายไปจากโลกนี้ไปเลยนะครับ
โลกเราจะเป็นยังไง
ผมเชื่อว่ามีผลกับทุกคนนะครับ
ทุกอย่างมันจะถูกจำกัด
เราคงไม่ได้เดินทางไปค้นหาความรู้
โลกจะเดินช้าขึ้นอีกเยอะครับ
ความช้ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วในชีวิต แต่บางทีเนี่ยพารู้สึกว่าความวุ่นวายมันก็ตามมาเหมือนกัน ว่าเหมือนทุกวันนี้แค่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือออกจากบ้านพาก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยเราจะไปออกไปข้างนอกจะทำยังไงจะติดต่อใครดีอะไรอย่างเงี้ยจะไปถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่ามันคงไม่เปลี่ยนมากเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีมันมาช่วยทุ่นแรงให้เราทำสิ่งหลายๆสิ่งได้ง่ายขึ้น
แต่ว่าทุกคนอยู่ได้เพราะว่ามนุษย์ยุคหินที่เป็นบรรพบุรุษของเราก็อยู่มาก่อนแล้ว แล้วก็คิดว่าสบายมากแล้วก็จะดีต่อโลกนี้ด้วย เพราะว่า ก็อย่างที่รู้กันอยู่ภาวะโลกร้อนทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ที่ทำลายโลกของเราทำลายทรัพยากรทั้งหมดก็มาจาก การฟุ่มเฟือยการต้องการหาสิ่งของมาอำนวยความสะดวกให้กับคนเราเองเท่านั้นเองครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ ทำเทคโนโลยีทางด้านการขนส่งมวลชนขึ้นมาให้พวกเราได้ใช้ครับ